ครับพบกับช่องหนุ่ยนะครับในช่อง YouTube อีซูซุอันดามันเซลสาขากระบี่นะครับ วันนี้นะฮะพามาดูนะครับ วิธีสังเกต ว่ารถบรรทุก6ล้อ FR เนี่ยเป็นเฟืองช้าหรือเฟืองเร็ว นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยผมจะมีวิธีการดูง่ายๆนะครับ ก็ นะฮะด้านหลังเขียนว่า Max Torque นะครับ Max Torque ตัวนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่าเป็นรถ6ล้อ FR ของตัวเฟืองช้า นะครับ แต่นอกจากสติ๊กเกอร์เนี่ยเราดูไม่พอนะฮะอันนี้ด้านหลังดำ นะครับ แล้วก็เรามาดู ด้านหน้า นะครับ ด้านหน้าที่ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็จะเขียนว่า Max Torque เหมือนกัน นะครับ แต่บางทีก็ เอาสติ๊กเกอร์มาติดมันก็คือ Max Torque นะฮะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ว่าผมจะดูแบบ ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ FR 210 FR 210เนี่ยมีทั้งให้เลือกทั้งเฟืองช้ากับเฟืองเร็ว นะครับ แต่วิธีง่ายๆของผมนะครับเวลาดูเนี่ยผมจะดูจาก อันนี้ค่อนข้างที่จะชัวร์เลย แผ่น plate นะครับ พอเราเปิด นะครับ พอเราดูแผ่น plate นะครับพอเราเปิดเข้าไปปั๊บก็จะมี อยู่ที่ฝั่งผู้โดยสารด้าน ซ้ายนะครับ ด้านขวานั้นฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเห็นแปะอยู่ด้านใต้ นะครับ ที่เก็บของด้านบนนะครับ มันก็อยู่ข้างล่างตรงนี้พอเปิดประตูเข้าไปก็จะเจอเลยแผ่น plate นะครับ มาตรฐานมอกก็จะแบบบอกว่าแบบรถ นะครับ FR 90 HSXTU นะครับ ถ้าตัว T เนี่ย ตัวนี้มันคือ จะบ่งบอกว่า เป็นเฟืองช้า แต่ถ้าเป็นเฟืองเร็วก็จะเป็นตัว F นะครับ S X F T U F นี่คือเฟืองเร็ว นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบรหัสเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็หมายเลขแชสซีรถ หรือว่าหมายเลขรวมแชสซีรถนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการดู แบบง่ายๆนะครับ บางคนลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะเฟืองช้าเฟืองเร็วดูตรงไหน บางคันก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับ Max Torque เนี่ยคือเราดูง่ายๆคือน่าจะใช่ แต่ถ้าให้ชัวร์เราไปดูที่แผ่นเพจรถดีกว่า นะครับ แต่ถ้าเป็นเฟืองเร็วเนี่ยก็เหมือนที่บอกครับ ตัว F กับตัว T ตอนนี้จะมีข้อแตกต่างกัน นิดนึง นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับที่ หน่วยรถใหญ่นะครับอีซูซุอันดามันเซล สาขากระบี่นะครับ นี่นะครับ210 แรงม้า ดำรั้ว4เส้น สัญญาผ่านรับรถได้เลย นะครับคันนี้ก็แรปสีน้ำเงินมาด้วยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ติดหมวกติดอะไรดี ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ